หกพระพี่นางหลอกลวงทุกคน
คุณสอนรามคุณสอนราม
พระพี่นางหลอกลวง
คุณสอนราม เป็นเจ้าเหรอ
เออ
เป็นเดือดเป็นแค้นอะไรน่ะ
ทำไมอ่ะผมเป็นเจ้าไม่ได้เหรอ
ฮะ โมโหอะไรใหญ่โตตั้งแต่เป็นเจ้า
วะเมื่อก่อนผมเคยเป็นเจ้าแต่ผมเลิกแล้วหัวหน้า
ทำไมถึงเลิกอ่ะ
ตำรวจลง
เจ้าอะไรอ่ะ
ฮัลโหล เล่นเสียงทำไมเนี่ย
ช่วยบอกฉันด้วยนะเพคะ
เดี๋ยว
เสด็จพี่ใจเย็นๆก่อน
พี่งงไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกระหม่อมฉันเนี่ยกำลังให้คนไปหา สิ่งของสำคัญมาพิสูจน์ความจริงว่าม้าขาวตัวนี้เนี่ยใช่พระพี่นางรัญญา
ไม่ยังไม่เข้ามา
ฉันทำแบบนั้นเพื่ออะไรกัน บอกฉันสิ ว่าที่ฉันกระโดดเมื่อกี้เนี่ยเพื่ออะไร ทำไมรู้เงียบๆไป ไม่สมควรจะพูด
มึงนี่
หยุดงาน กูสั่งหยุดงาน
อุ้ย ไม่พังแล้ว
ลงวางไม้พังเลยหัวหน้าปรับเลย
อ้าว
ไปพอดี
เด็กพี่เป็นอะไร
กูถามจริง
แย่
อ่ะ
เอ้ยลิเกเรามีใครที่จะไม่ป่วยบ้างวะ
บท กูป่วยแต่กูหยุดงานไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะกูรักเขา
นี่
ไม่เคยหยุดเลย
ป่วย ไม่เป็นไรหรอก อยากหยุดงานไหม
ไป
อยากหยุดบ้างไหม
ก็อยากหยุดแหละ
อยากหยุดเหรอ
เออ
ลองเป็นซีดอย่างไอ้นั่นสิ
ไอ้นี่ไอ้ไปตรวจเจอไม่เจอซีดหรอก
เจออะไร เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายมันมียารักษาแล้ว
มันมียารักษาแล้ว
เนี่ยตอนนี้ยาจากต่างประเทศไอ้โรคพวกนี้
มึงเนี่ย กูเป็นเจ้าวะเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย
พูดกับไอ้เบลพะยะค่ะ
ไอ้โรคพวกนี้ไม่ต้องกลัวเลย
ทำไม
ถ้าเกิดว่าเป็นจริงๆนะมันมียาจากต่างประเทศแล้วกินแล้วหายไม่เป็นไร
อะไรวะ
มึงรู้ได้ไง
อ้าวก็เห็นผมเป็นอะไรปะล่ะ ผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกินยาอยู่
มึงนี่นะ อรัญญาเป็นม้าขาว
แต่รอก่อนพี่ก็เสด็จพี่นีมาแล้ว
แล้วไอเนี่ย
ได้มาหรือเปล่า
อรัญญาโดนสาปมึงโดนอะไรมา
แก้วก็สาบแช่งไว้
ถามว่าอะไร
ไม่เอาไม่พูด มึงรู้โลกรู้ไม่บอก
เดี๋ยวมึงก็แพงพายออกมาเอง อะไรคนจะอวดอะแม่ง
ทำไมอ่ะ
เดินเรานั่งอยู่กับที่เราแท้ๆพี่เต๋าเมื่อคืนเนี่ยสองเลย
เฮ้ยมันทำอะไรวะเต๋าสอง
ฮะ
มันทำอะไรวะ
ไอ้นี่เขาผัดมาม่ากินสองชาม
ผัดมาม่าอะไรเหี้ยเช็ดอ้วกให้ลูก เปลี่ยนที่นอนไปว่าเล่นเลย
ทำไมมึงทำหน้าหง่อยงั้นน่ะ
บาสแอนจี้
ได้มาหรือเปล่าพาน
ไป
ใครพัดอ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ฝากติดตามรายการร้องข้ามกำแพงมาด้วยนะครับวันที่ 11 กรกฎาคมนี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทางช่อง Workpoint นะครับ
ยืนร้องดีๆไม่ได้ไงต้องร้องไปด้วยข้ามกำแพงไปด้วย
แม่
มันเป็นชื่อรายการเฉย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่รู้
แล้วแต่กูก็ไปนะ
เคยดูเลย
เขาติดต่อมาอยู่นักร้องข้ามแพง
ทำไม ร้องเพลง
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ นี่แหละพี่ค่ะที่กระหม่อมจะได้ไปหาพานทองเพื่อมาพิสูจน์ความจริง
แล้วจะทำยังไงให้อนัญญากลับกลายร่างเป็นมนุษย์เนี่ย
เอาเลือดเมียน้อยใส่พานแล้วก็ราดหัว
เนี่ย
เอาแล้วทำยังไงเอาทำเลยได้ไหม
ฮะ
ทำเลยได้ไหม
แล้วมาทำไมสองสามสามอัน
เอามาจากอันนี้มาจากนครปฐม
หืม
อะไรนะครับพระองค์
นี่ไงสามพาน
นั่น ถึงว่า ลงทุนซื้อเชียว
ของเก่ามันมีอยู่แล้ว
เฮ้ยเพื่อ3,000
สามพาน
สามพรานเหรอ
ใช่
ถ้างั้นน่ะใช้พานไหนอะ
อะไรอ่ะ
และอันไหนล่ะ
เอาดูพานที่มันเกเรที่สุดอะ
แล้วจะดูยังไงนะอันไหนเกเรที่สุด
ถ้าเกิดมันมาหาเรื่องเราอะอันนั้นอะผ่าน
มันคนละพานแล้ว
เราผ่าน
ชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
ชื่ออะไร
ไอ ผมอะ
เออ
ผมเดี๋ยว
ผมอะไร
เฮ้ยมึงเป็นผู้หญิง
เออ
ผู้หญิง
ไหน
ผู้หญิง
กูเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายแก
อ้าว
เป็นลันซะแล้วมึงไปอะไรซะแล้ว ชื่ออะไร
ชื่อดำดงเพคะฟาบาถ้าเกิดใครไม่ใช่เนื้อคู่จะต้องคันคันไหม
นะ ไม่คัน
ไอ้ไม่เนื้อคู่มาเป็นผัวฉัน
ไอ้ เนื้อคู่มีคนเดียว
จริงเปล่า
เออ
อาจจะมีเนื้อคู่หลายคนก็ได้
ไม่
ใช่เปล่าเนื้อคู่หลายคนใช่เปล่า
ที่ถามนี่ถามตัวมึงหรือตัวใคร
ใช่เปล่า ไม่ได้เจ้าชู้เราแค่มีเนื้อคู่หลายคนใช่เปล่า
เราไม่มีเรามีคนเดียว
มันต้องเอาพานทองรองเลือดจากทรวงอกของนางเมียน้อยไปลาดรถตัวแม่ม้าขาวและจะกลายมาเป็นคนค่ะ
มันพูดไปนึกไป
เอออะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยเอาทำเลย
เสด็จพี่
เสด็จพี่
ให้ใครมาจัดการของ
ไป
ได้
ฉันเนี่ย
จัดการเลย
เร็วๆเร็วๆเข้าหน้ากูเริ่มเหนียวแล้ว
เนี่ย
ไป
แต่งหน้าเป็นบูรพาเลยมึงเนี่ย
ถึงกูจะบูรพา แต่หน้ากูก็ยังดีกว่าหัวใจของใครบางคน
โอ้โห คมกริบเลย
บางคนน่ะหน้าตาดีแต่จิตใจต่ำตม
อย่างเช่น
อย่างเช่น
เช่น
มึง
ฉันต่ำตรงไหน
ต่ำตมสิ
ทำไม
ถ้าเกิดฆ่าคนได้สักคนหนึ่งแล้วก็นั่นแหละเขาเรียกว่าความชั่วเขาครอบงำตัณหาราคะราคีลากลับบ้าน
ฉันไม่เคยทำใคร จะลาไปไหนเนี่ย
นาทีพอ
ลาหยุดงานหาหมอ
หาทำไม
อีโดงอีเหี้ยกูอันนั้นน่ะ ไม่ได้เกี่ยวกู
อีเนี่ย
มึงคุยเรื่องมันไม่ต้องเกี่ยวกู นี่เวียนไปเรื่อย
เอออย่าทำให้เพื่อนเครียดดิ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เออ
จดแล้ว
จดต้องจด
สารวัตรจดอีกแล้วเนี่ย
ทำไมจดเรื่องอะไร
มันด่าค่ะ
คำหยาบ
มันเป็นคำหยาบ
มึงเนี่ยเล่นลิเกหยาบคาย
ใครเขาแต่งตั้งมึงเป็นสารวัตรลิเก ฮะกูอยากจะรู้เนี่ย
เอาเหอะ
ลิเกห้ามหยาบ
พ้นเดือนพ้นปีนี้ไปแล้วปีหน้ากูเลื่อนขั้นจากสารวัตรลิเกแล้ว
เป็นไร
เป็นไร
โบสถ์
อันนั้นมันสาราวัด สารวัตร
นี่ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะเธอเป็นใครบอกฉันมาเดี๋ยวนี้
ชอบเปล่าชอบมุกโบสถ์เปล่า
อีดำดงมึงจะไปได้ยังเนี่ย ฮะ
ไม่ต้องชอบใช่ไหม
เรารอเมียเราอยู่เนี่ย
เธอเป็นใคร
โอ้โหดูมันเด็ก
เธอเป็นใคร
รอไปชั่วโมงชั่วโมงยังรอได้รอแค่ 2-3 นาทีทำไมรอไม่ได้
เขาไปทำอะไรวะรอไปชั่วโมงชั่วโมง
เอ้า
คืออะไรอ่ะ
ใช่เปล่าวะคือหือ
รออะไรอ่ะ
ไปกับเขามาเหรอ
โอ้โห
ไม่รู้
รู้อะ
อะไร
นี่เป็นชั่วโมงเลยเหรอ
นี่ เธอ
ทำไม
จำหม่อมฉันไม่ได้จริงๆเหรอ
เธอเป็นใคร
หม่อมฉันไง
หม่อมฉันอะไร
น้องสาวของพระพี่นางไงเพคะ
ฉันไม่เคยมีน้อง
ที่พระพี่นางกระโดดถีบสองตีนของฉันล่วงเรือ จำได้เปล่าจำได้เปล่า
ฉันไม่เคยทำใคร
พี่อะทำหนูค่ะ
ไม่ได้ทำค่ะ
ทำค่ะ
ไม่ได้ทำค่ะ
ดีถ้าเกิดไม่เกาะซากปลาวาฬนะกูตายแล้วนะ มีซากปลาวาฬตายข้างเรือกูเกาะอยู่ค่ะ
เธอเป็นใครกันแน่
ฉันเป็นใครทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ ทำอะไรก็รู้
ฉันไม่เคยรู้
รู้
ไม่รู้
รู้
ไม่รู้
รู้
ไม่รู้
รู้สิวะ
ไม่รู้สิ
แล้วมันจะไม่รู้ล่ะ
มึงก็ยอมมันไปเถอะ มันเถียงกันอยู่นี่แหละ
ฉันคือแสงโสมไงเพคะ
แสงโสม
แหมถ้าเกิดตังไม่บังนะเห็นเอวชัดๆเลย ใช่เปล่าเอ๊ะ
ไม่เกี่ยวกับเอสเลย
เสด็จพี่รู้จักกันด้วยเหรอเนี่ย
เราไม่รู้จัก
ฉันคือแสงโสมตัวจริง
ฉันชื่อแสงโสชัว
ไม่รู้
ฉันคือแสงโสมตัวจริง
รู้ชื่อเล่นเสด็จพี่ได้ไง
ฉันชื่อแสงโสชัวจริง
ฉันคือแสงโสมตัวจริง
ฉันคือแสงโสมตัวจริงไม่ใช่ตัวปลอม
ฉันคือตัวจริง
ฮะ
ฉันคือตัวจริง
หนูคือแสงโสตัวจริงนะ
ฉันคือตัวจริง
ผมคือแสงโส
โอ้ย มึงอยู่ประเทศไหนแน่เนี่ย
ไปกูจะเอาเลือดออกมึง
เสด็จพี่ไอ้ของฉันไม่ได้
เออ
ไป
เสด็จพี่
นี่จะได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยน้องสิง
รถมันนู่นมีกู
ดีดมาก ดีด
กระโดดเป็นจิงโจ้เลย
ไหนอะ ได้หรือเปล่าเนี่ย
รอก่อนพระยาค่ะเสด็จพี่
โกหกหรือเปล่าฮะสองสิงห์ อรัญญาอยู่ไหน พี่นางอรัญญา
องค์หญิงอรัญญา
อรัญญา
เฮ้ย
เป็นไรอ่ะ
อ้าว ก็โกรธไงเพคะ
โกรธเรื่องอะไร
ก็โกรธที่เจ้าพี่ไปมีเมียใหม่ทำให้ผมฉันต้องกลายร่างไปเป็นม้าไงเพคะ
ก็ ไม่ใช่พี่จะ
อะไร
นั่นแหละ
แก้ตัว
แน่ๆ
ไม่ดังแต่เจ็บ
ลืมแหวน
โอ้ แค่เข้าหาเจนตกปางตายเลย
นี่ อรัญญา
เกิดอะไรขึ้น
อย่าไปใกล้มัน
ฉันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นอะไรเนี่ย
นี่
อรัญญา
ตอนนี้คุณสอนราม
ฮะ
คุณสอนรามกลายเป็นม้า
ฮะ
เป็นม้า
จะเป็นหมาจริงๆ
ฮะ คุณสอนราม คุณสอนรามกลายเป็นม้า อะไรอ่ะ
กูขยง กูแก กูไม่ต้องไอ้ ยก
กูแกล้งมึงเหรอ
แล้วมึงอยู่ข้างหลังกูทำไมอีเวน
มึงวิ่งมาหากูแท้ๆ
แล้วมึงตรงนี้เหรอ
เออ
ไก
เดี๋ยวจะไปแกล้งมันเดี๋ยวกูแกล้งมันเนี่ยมันไม่ชอบเดี๋ยวมันเครียด เฮ้ยตุ๊กแกเหรอ
ของกู
จิ้งจก
จิ้งจกที่หางขาดด้วย
เขาว่ากูเนี่ย
ไอ้เบลเดี๋ยวกูเครียด
เสด็จพี่ตกใจอะไรเนี่ย
โอ้ย
ไม่มีอะไรเพคะ
เอาไงดีอะ ไม่จันนั่นกูไม่รู้
ไม่มีอะไรแล้ว
คุณพี่นางรัญญา
โอ้มือสั่นไอ้เบล กูตอนนี้ผวาแล้วโอเค
เก็บแล้วเก็บแล้วกลับไปเก็บแล้ว
นะเสด็จพี่ไปแล้ว
กูไม่ได้กลัวหรอกผวาเฉยๆ
อย่าไปแกล้งมันเดี๋ยวมันเครียด
ไอ้เนี่ยกูไม่กลัวหรอกเพราะกูเห็นแล้วเมื่อกี้กูตกใจ
โอ้ยทิ้งไป
ไอ้เบลเดี๋ยวมันเครียดแล้วเดี๋ยวพอมันเครียดเนี่ยแล้วเดี๋ยวไอ้ก้อนเสียวมันขึ้นหัว
สี สี สี
มึงมีพยาบาลที่ไหนมาอีโดง มันซีด
ฟังเสียง
อ๋อ
อ๋อ
เสียวแล้วมันซีดเสียวแล้วมันซีด
ยังไงนะยังไงนะ
เสียวแล้วมันแบบไง
เอ้ย
เฮ้ยเสียว
เดี๋ยว
ฮะ
เสียวแล้ว
เออ ถ้าจังไรที่ไม่เล่นออกใหม่
เดี๋ยวจดนะเดี๋ยวจดนะ
จะให้พวกเดียวกันขำ
แต่ตลก
ไม่ขำไม่
ทำ
เพราะถ้าเกิดต้องออกใหม่ถึงจะต้องจดครับ หัวหน้าผมมาเรียนกฎหมายลิเกอ่ะ
อรัญญา อย่าไปฟังเลย
เจ้าพี่
แต่งตั้ง
หม่อมฉันจะไม่เชื่ออะไรเจ้าพี่อีกต่อไปแล้วไหมคะ
ทำไมเจ้าไม่เชื่อพี่
อ้าวก็ดูสิสัญญากับหม่อมฉันว่าจะรักหม่อมฉันแค่คนเดียวเจ้าพี่ยังมาแต่งงานใหม่ได้เลย
ก็พี่ไม่รู้ว่าเจ้าจะกลับมาไง
ก็นี่ไงนิสัยเจ้าพี่เป็นแบบนี้จำไว้เลยนะเพคะต่อไปนี้ไม่ต้องมาหอมหม่อมฉันแล้วตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าพี่อด
อ่ะ ตายเลย อดแล้ว
อดเลย
ดำดง
เออ
เราต้องไปก่อน
สบายเลยอด อดทางนี้ทางอื่นอิ่ม
อิ่มแล้ว
ไปก่อน อย่างมันเลยอย่างมัน
อะไรดิ
อะไรนะเตะบอลน่ะ
คนนี้คนรักคนเดียวมีคนเดียวจะไม่รักใครอีก
อ๋อคนนี้ใช่ไหม โอเค
ไปก่อนนะน้องตีพี่ไปก่อน
สาธุ
รีบไปง้อเลยเสด็จพี่ กระหม่อมฉันอุตส่าห์ช่วยนะครับกลับมาเป็นคนเนี่ย อะไร รออะไรนะ
ฮะ
มารออะไร
ไม่รอลองลาลบหน้าทีเดียว
อะไร เก็บแล้ว
ฮะคุยอะไรกัน
ทำไมต้องรู้ทุกเรื่องเลยเนี่ย
ใช่ชอบสอด ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมานั่งรออะไรจะเสร็จธุระไปเดี๋ยวคุณสอนรามไป
เนี่ยแหละธุระนี่แหละ
เอา ธุระอะไรล่ะ
เอ้า
ไม่มี
แต่งงานไง
ใครจะไปแต่งด้วย
แต่งงานค่ะ
แต่งงานอะไรก็เอาแค่แหวนเงินทองกลับไป
งานเดี๋ยวก็ UFO
ฮะ
แค่แหวนเงินทองกลับไปไม่ต้องแต่งหรอก
ใช่ใช่ไปรับรางวัล
แกแหวนเงินทองฉันไม่ต้องการ
ทำไมอ่ะต้องการอะไร
ฉัน ออกมาไอ้หนู ไอ้หนูออกมา ขอเบิกตัวใบสัญญา
แค่นี้มึงก็ต้องให้เขาออกมาด้วย
ไม่ได้ลิเกมันต้องเล่นเท่าๆกันเอาแล้วเบล
เดี๋ยว
เอารางวัล เดินดีๆระวังกางเกงหลุด
ผมมันรัดขนาดนั้นคงไม่หลุด นี่ถามจริงไอ้เบล มึงเยี่ยวมึงพ้นขาบ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้เอามึงเห็นไหมเนี่ยเขาขำเนี่ย
ไม่กูสงสัยมึงรัดมึงใส่กางเกงรัดขนาดนั้นแล้วมันไม่มีอะไรเลย
ไอ้เบลเขา ถ้าแค่เนี้ยของไอ้เบลอะเขาไม่เรียกเยี่ยวหรอกเขาเรียกซึม
อ๋อซึมออก
ไม่ซึม ไหนไหนสัญญา
บาส ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
สัญญามาดูสิ
เป็นไรอ่ะ มึงก็ถอดสิใครก็ให้มึงใส่ไปละ เออรู้ว่ารัดหัวแล้วเสือกใส่ไว้โง่
เดี๋ยวเขาจำไม่ได้
ใครจำเขาจำได้อยู่แล้วอะไร นี่ใบสัญญา แม่วันยา
อันนี้ไม่ใช่ของฉัน สัญญาของเธอกับแม่วนิดาแล้ว
หมดเลยใช่ไหมครับหมดเลยหมดเลย
ฮะ
มาหมดเลย
ครับ
อ้าวข้างหลังออกมาด้วยข้างหลัง
เฮ้ย
เฉพาะข้างหน้า
ข้างหน้านี้บอกข้างหน้านี่
มันจะเล่นนานแล้วอะรู้สึกดีจัง
เพิ่งไปอยู่ไหนมาวะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูเรื่องใหม่
เรื่องใหม่
เรื่องอะไร
เรื่องอะไร
เรื่องนี้เลย เดี๋ยวไปเล่น
อ๋อมาถึงดูใหม่
ดูใหม่
อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นอีกทาง
ทางไหน
มอเตอร์เวย์มั้ง ขยันถามไปด้วย
นี่ฉันมีสัญญาบอกแล้วว่าไม่ต้องทำสัญญาเลยต้องแต่งงานเลย
อุ้ยทำไงได้อะไม่ทำสัญญามันก็ไม่ไปไงฝ่าบาทเนี่ยเมื่อมีสัญญาก็ต้องยอมแต่งกับมันอ่ะ
เอา
เขาขอถ่ายรูป4
ในเมื่อ
คนนะครับพี่ขา
เป็นรูปสี่คน
นี่เขาขอถ่ายรูปนั้น
ได้
ให้พี่ๆ4 คนนั้นถ่ายรูปเลยงั้นเขาว่างี้นะ
มา
นี่เป็นคนที่ไหน
ฮะ
เป็นคนที่ไหนเนี่ย
คนตาย
เฮ้ย
เป็นคนตายเหรอ
คนตายคนตายคนนะคนนะ
อ๋อพี่เป็นคนใต้
คนนคร
อ๋อนครศรีธรรมราช
ถูกต้อง
คนจะไม่เอาก็ไม่เอา
หน้ากูอยู่ไหนเนี่ยหน้าหนูอยู่ไหนเนี่ยพี่เอาใหม่ดิ
ไป มาตรงสว่างสว่างเลยหน้ามันเขียว ไฟเลยหน้ามันเขียวเนี่ย ทำไมหน้าเขียว
แม่งเขียวก็แบงค์20อีก ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่นะสัญญา
ใช่สัญญานั่นน่ะเธอจะต้องมาเป็นผัวฉันเราทำสัญญากันไว้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันตกลงรับเป็นสามีเธอเลยแต่ว่าไม่ต้องจัดงานแต่งงานนะ
ดีขอบคุณครับ
ฟังฉันไว้ ดำดง ฉันเป็นสามีเธอฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
เอาแล้วเว้ย
แล้วหาให้ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวหาสามีให้
เขาไปไหนกันนั้น
ไม่รู้นี้
เขาไปไหนกัน
ไอ้เปียก เปียก มานี่ดิ
ยัง
แต่จะ ยกดำดงให้
ไม่เอา
มีเมียแต่งงาน
ไม่เอาไม่ชอบอะไรเขียว
ทำไมเล่า
ไม่ได้ไม่เหมาะ
เป็นอะไร
แล้วก็ไม่ใช่โดยเพราะหม่อมฉันจะมีเมียก็ไม่ได้แล้วพี่ครับ
ทำไมอ่ะ
นัดหมอไว้แล้ว
นัดทำไม พี่ไม่สบาย แล้วนัดทำไม
ไม่ใช่ ผ่าตัด
ผ่าตัดอะไร
ตัดข้าวหลามออกเอาน้องเมลอนแปะแทน
ข้าวหลาม
ใช่
จริงเหรอมันก็มีไม่ได้สิ
จริง ไม่ได้
มีไม่ได้แล้ว
เป็นข้าวหลามด้วย ไม่ยอมเล็กเลย
พอหลังช็อตสิ
อะไร
คุณสลาม
เจ็บก็สั้นไปข้าวหลามช็อตไปตรงนี้
มานี่หน่อยเร็ว
อย่างกูข้าวหลามช็อตแล้วอย่างไอเบลเนี่ย
ฮะ
เข้าแช่
แมลงทอด
อ่า
เล็กเล็ก
ถามจริงเถอะเบล
เล่นลิเกมองหน้ากันบ้างก็ได้
ทั้งตัวเนี่ยมีอะไรใหญ่บ้าง
โอ้โหนะแหมเอาผมจังเลย
เฮ้ย
โอ้ย
อำผมตลอดเลย
นี่
ว่า
มึงน่ะเป็นคนเหี้ย
อะไร
ดีไม่เข้าใหม่
ทำไมคุณทำอะไร
มึงตดทำไม
มึง
ของมึงเปล่าเมื่อกี้มึงตดเปล่า
ใช่
ไม่รู้
แล้วเมื่อกี้อันนี้ของใคร
ของเบล
แม่งดีนะกลิ่นยังไม่กระจายไปฝั่งนู้น
มึงอำกูแย่เนี่ยชอบอำจังเลยตดมั่งเล็กมั่งอะไรพวกเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เขาเชื่อกันหมดแล้วเรื่องจริงเฮ้ยอายเขาเรื่องกรุงเทพจริงอายเขาพูดเรื่องจริงผมเนี่ยนะผมจะบอกให้พี่เต๋าเขา
อ้าว
วินิจฉัยออกมาแล้วพวกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยไอ้พวกที่จะใหญ่จะเล็กอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้อยู่ที่สรีระร่างกาย
มันอยู่ที่
เสียง อย่างผมเนี่ยเสียงกลางเขาเรียกคนเสียงกลาง
พอมีพอใช้
อ่ะพอมีพอใช้แต่ถ้าเกิดว่าไอ้พวกที่มันใหญ่ๆโตเนี่ยเสียงมันจะใหญ่กังวาน
ใหญ่
ไอ้พวกเนี้ยเลิกอำกูทุกวายเขา
ไปทันทีสิ
ตกลง
ไป บอกให้ไปเลย รออะไรเนี่ย
แต่ถ้าเกิดว่าใหญ่จะจัดมันจะมีแอคโคในตัวด้วย จริงๆอันนี้เรื่องจริง
อีโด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  อายุให้แล้วไปก็ไปก็ไปไป
มึงจะพูดย้ำคิดย้ำทำทำไมวะ ทำไมแล้วความจำสั้นไงเนี่ย
แอคโค
เออ
ไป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 
อันนั้นของแท้
ของเขาใหญ่ใช่ไหม
โอ้มีแอคโค
งั้นเราไป
ไปไหนอ่ะ
เข้าหอเข้าหอเข้าหอ
ก็ไปก็ตามกันมาดิ
เออไปเอาไป
อีดงมึง
อย่าไปหยองดิ
ว้าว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 
อย่ารถบอกมารับใครเนี่ย อีดงเป็นผัวกูไม่ได้ขนาดเนี้ย ของจริงปะเนี่ย
เอ้ย ไม่ใช่ของจริงหรอกและเธอจะเสียใจนะสอนสิง
ไม่เสียใจ
จะเสียใจ
ขับไถไล่ส่งฉันถ้าเกิดฉันกลายร่างไม่ใช่หน้านี้เมื่อไหร่เธอจะต้องเสียใจอย่างแน่นอน
พูดอะไร
ฉันจะต้องกลายร่าง
เหมือนเดิม
ไป
ไป ขอบคุณค่ะ
ไปลง
ไปอยู่กับพี่มึงจะไม่มีคำว่าเสียใจ
นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ อย่าขยับถ้าขยับมันฉกเลยนะ ให้มันผ่านไว้ก่อน ค่อยๆหมอบค่อยๆหมอบ นิ่งไว้ อย่าแสดงอาการหวาดกลัวเด็ดขาด ค่อยๆหมอบ มีอะไรโยนโยนไปไกลๆก่อน อะไรในตัวโยนไปไกลๆเร็ว
มึงก็หยิบมาสักที หยิบไว้กูเนี่ย คนไม่ใช่งู
<laughs> เป็นไงบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยจริงๆ